มาถึงเรื่องสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของการขยายประเด็น เป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับและก็ มีข้อมูลเพิ่มเติมก็นำเสนอเพิ่มครับ ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศลาวนี่ครับดูเหมือนว่าควรจะให้ความสนใจ มากครับเป็นที่น่าแปลกใจ นะฮะข้อมูลของลาวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรถไฟลาวจีนนะครับและก็รวมทั้งในส่วนของ เอ่ออย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องราวของ การขุดเหมือง ซึ่งเป็นเหมืองแร่ที่เป็นแร่ที่หาได้ยากครับ เป็นแร่ที่หาได้ยาก แล้วตอนนี้ชาวจีนก็มาลงทุนอย่างที่ผมกล่าวไปว่าตอนนี้คือชาวจีนเขามาลงทุนหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเวียดนามลาวและก็กัมพูชาครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นายพองทองพัฒน์อินทวงศ์ครับรองรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและก็บ่อแร่พร้อมคณะซึ่งก็ประกอบไปด้วยจันทลาแก้วหาวงศ์หัวหน้ากรมคุ้มครองบ่อแร่และก็ทองเลิมจิตราชหัวหน้าแผนกพลังงานและก็บ่อแร่แขวงเชียงขวางครับได้เดินทางไปดูงานโครงการสำรวจและขุดแร่ เขาเรียกว่าแร่หายากก็คือ Rare Earth ครับ ของบริษัทซุนต้าพัฒนาบ่อแร่และก็บริษัท ตงหลี่เซิงนะครับพัฒนาบ่อแร่ในพื้นที่เมืองผาไซแขวงเชียงขวางทางภาคตะวันออกของลาวครับและก็มีอภิอภิชาติแสงมณีครับแสงธนีรองประธานบริษัทซุนต้าพัฒนาบ่อแร่ให้การต้อนรับ ทั้งบริษัทซุนต้าและก็บริษัทตงหลีเซิงนะครับเป็นบริษัทของนักลงทุนชาวจีนครับที่ได้สัมปทานจากกระทรวงพลังงานและก็บ่อแร่ให้เป็นผู้สำรวจและก็ค้นหาแร่ที่หายากในเมืองผาไซ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีนี้ครับทั้งสองบริษัทได้ทำสัญญาร่วมกับ ร่วมกับรัฐวิสาหกิจพัฒนาแร่ธาตุของลาวในฐานะที่เป็นตัวแทนรัฐบาลลาวในโครงการดังกล่าวโดยทางด้านบริษัทซุนต้าได้รับสัมปทานสำรวจบนพื้นที่ สาม ตารางกิโลเมตรในเขตบ้านปุงบ้านนาขีมีอายุสัมปทานอยู่ สาม ปีส่วนบริษัทตงหลี่เซิงนะครับ ได้สัมปทานสำรวจบนพื้นที่ ยี่สิบห้าจุดสองแปด ตารางกิโลเมตรในเขตบ้านไม้และก็บ้านนาสาบอายุสัมปทาน สาม ปี หก เดือนครับ สำหรับความคืบหน้าของโครงการได้มีการเปิดหน้าดินเจาะหลุมเพื่อสำรวจและก็ ขุดค้นจำนวน สามสิบ หลุมและก็แต่ละหลุมดูนะฮะขนาดใหญ่มากครับนี่ฮะ ขนาดหลุมนะครับ เหมือนเป็น เหมือนเป็นบ่อน้ำเหมือนเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยครับใหญ่จริงๆครับ เป็นการสำรวจ Rare Earth หรือว่าแร่หายากครับในในปริมาณที่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ จึงค่อยได้สัมปทานทำเหมืองจากรัฐบาลลาวต่อไปครับ โดยทางท่านรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ก็คือนายทองพัฒน์อินทวงศ์ครับ ก็บอกว่าโครงการบริษัทซุนต้าและก็บริษัทตงหลีเซิงนะครับถือว่าเป็นโครงการแรกสำหรับการค้นหาแร่หายากของลาว โดยรัฐบาลได้มอบหมายให้รัฐวิสาหกิจพัฒนาแร่ธาตุของลาวนี้เป็นตัวแทนเข้าถือหุ้นในโครงการนี้แทนรัฐบาลลาวครับ รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและก็บ่อแร่บอกว่าที่ผ่านมาลาวยังไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแร่ Rare Earth นะครับโครงการของทั้งทั้งสองบริษัทจึงเป็นการช่วยสร้างและก็พัฒนาบุคลากรที่มีความรู้และก็ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงขั้นตอนของการขุดค้นและก็การสกัดแร่ Rare Earth ก็คือแร่หายากที่ว่านี้ที่สามารถนำไปใช้ในการขุดค้นและก็ทำเหมืองแร่ Rare Earth ในโครงการอื่นต่อไปครับ ทีนี้ตัว Rare Earth หรือว่าแร่หายากนี้เป็นกลุ่มแร่โลหะ สิบเจ็ด ชนิดครับที่มีลักษณะคล้ายกัน ซึ่งต้องอาศัยการสกัดด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง และก็มีต้นทุนสูง ถือว่าเป็นแร่ที่หายากมากครับ โดยตัว Rare Earth นะครับจะเป็นวัตถุดิบที่นำไปใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชั้นสูงหลากหลายประเภท ตั้งแต่สายใยแก้วนำแสงครับไปจนถึงรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าที่เราเรียกว่า อี วี Car นะครับรวมทั้งทีวีจอแบนอุปกรณ์การแพทย์ และก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ อย่างเช่นตัวโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์พกพา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหลายชนิดครับ เพราะฉะนั้นตัว Rare Earth จึงเป็นสินแร่ที่กำลังมีบทบาทสูงมากสำหรับอนาคต และก็ที่ผ่านมานะครับ จีนเป็นประเทศที่มีการผลิต Rare Earth ได้มากที่สุดในโลกรองจากประเทศออสเตรเลีย รัสเซีย และก็บราซิลครับ แล้วตอนนี้ทางด้านจีนก็เข้ามาลงทุนนะครับ ขุดหาแร่ Rare Earth นะครับอยู่ในประเทศลาวครับ ลงทุนและก็ขอพอขุดเจอและก็ขอสัมปทานครับ ซึ่งอายุของการสัมปทานนี้ก็ประมาณ สาม ปีถึง สาม ปีกว่าครับ ในพื้นที่ที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ภาคตะวันออกของประเทศลาว แขวงเชียงขวางครับ ซึ่งผมเองก็เคยไปเที่ยวนะ แขวงเชียงขวางนะครับ เดินทางไปยุคนั้นก็ค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือบทบาทของจีนนะครับ นับวันจะเข้ามามากขึ้น จนกระทั่งตอนนี้อเมริกาเองก็กังวลใจ เกรงว่าจีนจะมีอิทธิพลต่ออาเซียนมากจนเกินไปครับ ก็เลยทำให้อเมริกาตอนนี้หวนคืนกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับเวียดนาม ทั้งที่เคยรบราฆ่าฟันกันมา ยาวนานนะครับ และก็กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับทางด้านไทยเราตอนนี้ครับนะฮะหลังจากที่ปล่อยคืออเมริกานี่เขาจะมีธรรมชาติ คือถ้าเผื่อไม่มีไม่มีประโยชน์เขาไม่หัวซานะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เขาหวังประโยชน์เขาก็จะมาประหลอบประแหละที่นี้ครับขอมาเป็นมิตรอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือธรรมชาติของอเมริกันนะครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครทีนี้ครับ อยากจะเสริมสมรรถนะแก่เครื่องยนต์นะครับเลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy นะครับสามารถเลือกเติมได้ที่อุบลวีนานันท์นะครับหรือว่าจะเป็นถาวรยางยนต์สอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธและก็ฝั่งวารินก็รุ่นทวีห้าแยกวารินร้านสารักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ ส่วนผู้ที่มีอายุมากแล้วนะครับบอกว่าจะจะมีหน้าใสหน้าเนียนเหมือนคุณนพรนี่ทำยังไงนะครับง่ายนิดเดียวครับเพราะว่ามีหลายคนสอบถามผมบ้าอยากจะหน้าใสหน้าเนียนคืออย่างคุณนพรนี่นะ เฮ็ดจังได้นะครับง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่คุณใช้ดูซิตาเซรั่มครับแค่นี้เองใช้ทั้งเช้าเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเพราะว่าเขาเป็นการสกัดจากงาดูสิตาเป็นการสกัดเย็นไม่มีการใช้สารเคมีนะครับเขาเรียกว่าเป็น Natural Skin Care ครับคุณจึงสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปนะครับถนนผาแดงอยู่ใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับมีทั้งโฟมล้างหน้า และก็เซรั่มนะครับและก็ครีมกันแดดครับเลือกใช้ดุสิตานะครับบอกลาทุกปัญหาผิวแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อเครื่องอัฐบริขารครับไปถวายพระตรงไปที่นี่ครับร้านอุปถากสาขาสองอยู่ที่บ้านหัวเรือนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทางด้านอัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยทุกอย่าง นะฮะ และก็มีการตัดเย็บและก็มีสีย้อมโดยธรรมชาติสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระธรรมยุทธ์สีแก่นขนุนถวายพระสายวัดป่าครับไปที่ร้านอุปถากสาขาสองครับวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายกับผมนพพรนะครับเย็นนี้ขอมีความสุขสดชื่นให้เป็นวันศุกร์แห่งชาติอย่างแท้จริงสวัสดีครับ